เตอร์นะครับแล้วนี้ผมไปอยู่เกม Ranger นะครับ มา cast ด่านที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับ ไปเลย มา ใครไม่มีตัวเหมือนผมผมแนะนำคลิปที่แล้วนะครับ ขอบคุณครับ อ้าวขอบคุณทำไมแป๊บนึงนะครับ มาแล้ว มาร้อยเจ็ดสองค่าอยู่ไหน มาแล้ว ผมจะ cast ไปโดยเร็ว โดยเร็วนะครับ เร็วโคตรๆเลยครับสิบวิครับ อือหือ ตอนนี้ไปสามสิบเจ็ดวิ <laughs> จะมาสิบวิอะไรอีกเล่า อัตโนมัติไปเลย เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ โอ้ย ที่หลังผมจะชาร์จแบตให้เต็มก่อนแล้วครับ ค่อยเล่น อย่างนี้มันเกินไปอะเดี๋ยวนะครับ มา ตึง ตึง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  มา เฮ้ย อย่าขึ้นเด้ ไม่เอาอ่าอย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด กดไลค์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ผมไว้ด้านคลิปนะครับสำหรับวันนี้เต้ยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ